เย้ในที่สุดฉันก็มาถึงสวนน้ำแล้วดีใจชะมัดยานเลย วันนี้นะพ่อกับแม่มีธุระมาด้วยไม่ได้ ฉันก็เลยแอบหนีฮันน่ากับเอมม่าออกจากบ้านมาเพื่อที่จะได้มาเล่นสวนน้ำคนเดียว เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะ นี่ไงเปลี่ยนตรงนี้เลยแล้วกัน ไปเล่นน้ำกันดีกว่า นี่ขอโทษนะคะ หนูคนนั้นน่ะ เมื่อกี้พี่เห็นนะว่าหนูเปลี่ยนชุดตรงนี้เลย เปลี่ยนชุดตรงขอบสระอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ เรามีสถานที่ให้บริการสำหรับการเปลี่ยนชุดตรงล็อกเกอร์ก็ต้องไปเปลี่ยนตรงนั้นนะจ๊ะ เอาผมไม่ทราบนี่ฮะ ผมก็เลย เห็นว่าผมมาสวนน้ำก็ต้องเล่นน้ำก็ต้องแค่ถอดเสื้อผ้าไม่เห็นจะเป็นเรื่องเสียหายอะไรเลย เอาเป็นว่ากฎก็ต้องเป็นกฎนะจ๊ะ หนูก็ยังไงเล่นอย่างระมัดระวังนะ แล้วก็คอยดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยรู้เปล่า แล้วก็อย่าทำฝืนกฎใดๆนะจ๊ะ นี่พวกเธอต่อคิวอยู่นั่นน่ะ ฉันมีอะไรจะบอกคือฉันนะ ชื่อจูเลียนโวเกล ฉันนะเป็นนักเล่นสไลเดอร์อันดับหนึ่งของ Playmobil City เลยนะ ฉันสามารถเล่นสไลเดอร์ได้แบบว่ามีเทคนิคมากมาย มีท่าทางหลากหลายมากเลย เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้พวกเธอดู เอาเป็นว่าพวกเธอหลีกทางให้ฉันนิดนึงนะ ฉันจะได้รีบขึ้นไป นี่นายทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ นายอยู่จะมาแซงคิวอย่างนี้ได้ไง นายพูดอะไรของนาย เชื่อฉันเถอะน่าฉันเล่นเก่งจริงๆนะ เดี๋ยวฉันจะรีบขึ้นไปเล่นให้พวกเธอดูกันเลย เอ๊ะ ทำไมตรงนั้นมีเด็กผู้ชายยืนขวางอะไรอยู่เนี่ย เดินชักกระช้าไงไม่รู้แฮะ เอ้า ไหนนายบอกมีเทคนิคอะไรโกหกชัดเลย จะมาหลอกแซงคิวก็บอกมาเหอะน่า เฮ้ย ฉันไม่ได้หลอกจริงๆ ฉันเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันรีบฝ่านายคนนี้ไปดีกว่า เกะกะจริงๆเลย นี่นายหลบไปนะ เนี่ย เฮ้ย นายทำไมนายทำงี้อ่ะ ฉันล้มเจ็บมากเลยอ่ะ เอ้า ก็ฉันบอกให้นายหลบไปทำไมไม่หลบล่ะ ช่วยไม่ได้ ยืนเกะกะอย่างนี้ก็ต้องล้มยืนไปอะสิ เป็นว่าฉันไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า เย่ในที่สุด เราก็ได้เล่นสไลเดอร์แล้ว แถมได้เล่นเร็วไม่ต้องรอคิวนานด้วย รีบสไลด์ลงไปเลย คุณหนูจ๊ะ คือเมื่อกี้พี่เห็นนะจ๊ะว่าหนูนะทำอะไรบ้าง หนูไปแซงคิวเด็กๆพวกนั้นได้ยังไงนะ มันไม่น่ารักเลยนะจ๊ะ แถมหนูยังไปชนเพื่อนให้ล้มขนาดนั้นน่ะ ทำอย่างนี้ไม่ได้มันผิดรู้ไหม ผมไม่ได้ตั้งใจฮะ ผมไม่ได้แซงคิวใครสักหน่อย แล้วผมก็ไม่ได้ตั้งใจชนใครด้วยนะ แต่พี่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดฮะจ๊ะ เอาเป็นว่าถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วก็ พี่จะไม่อนุญาตให้หนูเข้าเยี่ยมชมสวนน้ำนี้อีกต่อไปเลยนะ จำไว้นะจ๊ะ นี่เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายแล้ว โอเคครับ นี่เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายแล้ว เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายแล้ว พูดจาอะไรก็ไม่รู้ยายหัวทองเนี่ย ไม่ไหวเลยเว้นว่าเดี๋ยวฉันไปเล่นต่อเลยดีกว่า ไม่อยากจะมาใส่ใจกับคำพูดอะไรก็ไม่รู้ รีบขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า ลองเล่นอีกรอบเลย นายหลบไปหน่อย ฉันอยากจะเล่นสไลเดอร์อีกรอบน่ะ เย่ถึงคิวฉันแล้ว นี่นายคนนั้นน่ะหลบทางไปนะ หลบทางไปเดี๋ยวนี้เลย โอ๊ย โอ๊ย ฉันบอกให้นายหลบทางไปทำไมไม่หลบล่ะ อะไรฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลย โอ๊ย ทำไมนายต้องสไลด์ลงมาทับใส่ฉันอย่างนี้มันเจ็บมากเลยรู้ไหม มันไม่ใช่ความผิดฉันสักหน่อย เพราะฉันตะโกนบอกตั้งแต่แรกแล้วนี่นาว่าให้หลบให้หลบน่ะ ไม่ไหวเลยอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันไปต่อดีกว่า เอานั่นนี่นายไม่คิดจะขอโทษฉันเลยเหรอ ไม่ขอโทษหรอ ก็ฉันไม่ได้ผิดนี่นา เดี๋ยวเล่นอีกรอบ รอบนี้เราจะต้องใส่เทคนิคทีเด็ด ฉันจำได้ว่าเขามีห่วงยางให้บริการด้วยนะ แต่หนึ่งห่วงยางก็คงไม่พอ แชมเปี้ยนจูเลียนแบบฉันเนี่ย ต้องใช้2ห่วงยาง แต่ไอ้ตาคนนี้ทำไมแบบว่ายืนรอนานขนาดนี้เนี่ย นี่ไง2ห่วงยาง ได้ครบแล้วนะ เอาเป็นว่านาย ฉันวานอะไรนายหน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะใช้2ห่วงยางเนี่ย แล้วฉันก็สไลด์ลงไปในคราวเดียวเลย นายคิดว่าไงอ่ะ นายเข้าใจไหม เดี๋ยวพอฉันให้สัญญาณ 3 2 1 ปุ๊บนะ นายก็ผลักฉันลงไปเลยนะ เอ๊ะ แต่เราว่ามันอันตรายนะเพื่อน ไม่เป็นไรหรอกนะ เรื่องแค่นี้เอง เอาเป็นว่าผลักเลยแล้วกันนะ 3 2 1 ผลักเลยสินาย ผลักเลย เย้ สนุกจังเลย สนุกจังเลย โอ๊ย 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 เจ็บอ่ะ โอ๊ย ทำไมมันเจ็บขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เลือดเต็มไปหมดเลย จมูกฉันเจ็บจมูกอ่ะ ดังฉันหักหายไปหมดแล้วมั้งเนี่ย ทำไมเลือดเต็มไปหมดเลยอ่ะ ฉันไม่รู้สึกอะไรเลยอะที่จมูกอ่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะพี่สาวคะ คือผมเจ็บจมูกไปหมดเลย แถมเลือดก็ออกด้วยอ่ะ ผมขอโทษจริงๆ ผมอยากให้พี่สาวพาผมไปหาหมอแล้วก็รักษาหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับพี่สาว ก็พี่บอกแล้วไงจ้าว่าการเล่นสวนน้ำเนี่ยเราก็ต้องเล่นอย่างปลอดภัยนะ ห้ามเล่นอะไรพิเรนพิเรนแต่พี่ก็กำชับน้องแล้วใช่ไหมว่าห้ามทำผิดกติกาสวนน้ำน่ะ โอ้ยผมขอโทษจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นิทานของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ มาพบกับพวกเราได้ใหม่ในตอนหน้า และอย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ